สวัสดีครับ ผมกลัฟ คณาวุฒินะครับผม
น่ารักอ่ะ
รีวิวยังไงล่ะครับ
เนี่ยบล็อกเกอร์กลัฟต้องรีวิวความเป็นกลัฟ
ใช้ง่ายครับ คุณภาพดี มีอันเดียวในโลกด้วยครับ
ได้ใช่ป่ะโอเค ก็พีช item ค่ะ ตอนนี้อยากให้อัปเดตเรื่องเกี่ยวกับการเรียนนิดนึงเป็นยังไงบ้างแอบเห็นพี่ๆหวานใจมีการบอกว่าแบบจะตัดชุดไปงานน้องกลัฟเตรียมรับปริญญา
อ๋อใช่ครับ เดี๋ยวจะมี กะมีไหมไม่รู้ครับ งานรับปริญญาก็ต้องรอทางมหาวิทยาลัยเขาประกาศเหมือนกันครับผม
เนี่ยน้องกำลังถ่ายซีซั่นสองถูกไหมอยากให้เล่าบรรยากาศในกองให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืมก็เหมือนเดิมครับ ก็ ที่พี่ๆทีมงานอาจจะทีมผู้กำกับอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกชุดนึงแต่ว่าด้วยความแบบเป็นกันเองของพี่ๆเขาก็ทำให้แบบ ไม่ต้องปรับอะไรกันเยอะครับ ก็สามารถทำงานกันได้ง่ายด้วย และส่วนคนอื่นก็อย่างพี่เมย์อะไรพวกนี้ก็เจอตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้ว ก็สนุกดีครับเหมือนเดิม ส่วนน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงใหม่ที่เข้ามาก็ ทำงานกันเต็มที่มากๆครับผม
ห่างหายไปนานเลยคิดถึงบรรยากาศในกองไหม
คิดถึงครับ
คิดถึงอะไรมากสุดในกอง
คิดถึงกับข้าวครับ
อร่อยใช่ไหม
กับข้าวในกองอร่อยมากครับไม่รู้เพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเราหิวด้วยแหละครับ เพราะเราก็ถ่ายถ่ายมาทั้งวัน
กองสวัสดิ์กองนี้นี่คือกับข้าวอะไรอร่อยสุด
โห ถ้าเป็นซีซั่นหนึ่งจะเป็นไข่เจียวครับ
อืม
ไข่เจียวก็คือแบบอาจจะต้องมีเกือบทุกมื้อเลย
อืม
ครับ
ซีซั่นนี้อะค่ะ
ซีซั่นนี้ก็ ไข่เจียวไม่ค่อยได้กินครับ ส่วนใหญ่จะเป็น เขียวหวานอะไรอย่างเงี้ยครับ แกงเขียวหวาน จะบ่อยหน่อย
โอเคตอนนี้มีการเข้าซีนกับน้องใหม่ บ้างแล้วมีเข้าซีนกับใครไปแล้วบ้าง
ครับ มี เฟิร์สครับ แล้วก็มีเจมส์
อืม
แล้วก็ไตเติ้ลแล้วก็พี่ไฮครับ
ก็คือสี่คน
ใช่ครับจายังไม่ได้ยังไม่ได้เจอครับ
เป็นไงมั่ง ทั้งสี่คน
เฟิร์สเฟิร์สโอเคครับ เพราะว่าเฟิร์สเหมือนกับว่าก็มีประสบการณ์ทางด้านการแสดงมาแล้ว ก็คือเหมือนว่าแรกๆก็อาจจะยังมีเกรงๆกันบ้าง ไม่ใช่แค่เฟิร์สเกรงผม ผมก็เกรงเฟิร์สเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่เคย ได้มาทำอะไรอย่างนี้ด้วยกันเคยเห็นหน้าแค่แบบในโรงเรียน
เป็นเพื่อนกันด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับเป็นเพื่อนที่สวนกุหลาบกันครับ
และทำให้เราแบบแสดงง่ายขึ้นไหมด้วยความเป็นเพื่อนหรือเขินหนักกว่าเดิม
เขินเขินหนักกว่าเดิมนะผมว่าเพราะว่าปกติเราก็เห็นหน้ามันที่โรงเรียนประจำอยู่แล้วอ่ะแล้วแบบเราต้อง
มาเล่น
มาทำอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วต้องเป็นแบบ เป็น character ที่แบบ ตัวเฟิร์สมันมาชอบไทยด้วยมันก็จะแบบ มีคนขนลุกนิดนิดนึงแต่ว่า
มีแบบ หนึ่งคิดนะอุ้ยที่โรงเรียนแต่ก็ถ่ายอยู่
ใช่ ใช่แต่ก็ พยายามแบบ keep character เอาไว้ครับ
ก็เล่นได้เนาะ
เล่นได้ครับ
คิดว่าแบบจะมีทัวร์ลงเฟิร์สไหม
โอ้ย ผมว่านะครับมีแน่นอนครับผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ ถ้าถ้าแบบ ทัวร์ลงอาจจะแบบแค่ลงตัวเฟียสมากกว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบด่าไปถึงเฟิร์ส อาจจะด่าแค่ เฟิร์สในบทบาทเฟียส
อืม
อะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งแปลว่าน้องเล่นดีไงเข้าถึงบทบาท
ดีครับดี
ถ้าอย่างในกองเนี่ยใครแสบสุด
แสบสุดแล้วครับ
number one เลย
อืม
ตอบตัวเองไม่ได้อันนี้ก่อน
ผมผมไม่แสบอยู่แล้ว
ไม่ตอบอยู่แล้วด้วย
เพราะว่าในกองมีเวลาว่างผมก็นอนครับ
อืมที่สุดแล้วเนาะ
ใช่ครับ แสบสุดแล้วครับ น่าจะเป็น เฟิร์สเฟิร์สมั้งครับ
มาใหม่นี่คือแบบแสบเลย
ใช่เพราะว่าเฟิร์สเขาจะ พวกทีมนักแสดงใหม่ห้าคนเขาจะสนิทกับพี่ๆทีมงานของพี่เมย์เพราะว่าเขาจะได้เจอกันบ่อย
อืม อืมเพราะว่าเวิร์กช็อปไหมหรือว่าอย่าง
เขา ใช่เวิร์กช็อปด้วยครับเขาก็จะมีแบบมีมุกตลกมีคุยเล่นอะไรอย่างนี้กันเยอะค่อนข้างเยอะ
ก็เลยนับสำหรับเราคือแสบที่สุดเลย
ก็น่าจะเฟิร์สนี่แหละครับ
<laughs> โอเคถ้าสมมติให้แกงคนในกองได้หนึ่งแบบแกงหม้อใหญ่เลยจะเลือกแกงไข่
หม้อใหญ่เลยล่ะครับ แกงพี่ติไม้แล้วนะครับ
อ๋อ ดังที่เต็ม
ก็เพิ่งจะเข้าซีนกันไปล่าสุดอาทิตย์ที่แล้ว ก็ เหมือนเดิมครับ ไม่ใช่เข้าขานะครับ นอกบทเหมือนเดิมครับผม <laughs> เล่นครับแต่จริงๆพี่พี่ติไม้เขาเป็นคนเก่งเขาเขาเป็นคนที่แบบ เขาอิมพอไว้ได้แบบ ถึงมันจะดูแบบเว่นเวอร์ไปหน่อยแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในในหัวข้อ dialogue อันนั้นคือก็สนุกดีครับเราก็จะได้ยินศัพท์อะไรใหม่ๆจากพี่ติไม้เยอะแต่ก็ดีตรงที่ว่าเราก็สามารถรับมือกับพี่เขาได้ด้วยมันเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ด้วยครับ
ที่เขาบอกว่าพี่ตีไม้เนี่ยเหมือนไม่ได้มาเล่นหนังแต่ว่ามาใช้ชีวิตอันนี้จริง
ใช่เขามาใช้ชีวิตเป็นเทคโนครับ
เทคโนรู้โลกรู้ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมไหม
อ่าอันนี้
spoil ได้
ยังยังยังไม่รู้ครับเพราะว่าเรายังเข้ายังยังไม่ครบทุกซีนครับ
โอเค อยากรู้ตอนนี้ก่อนหน้านี้ที่เคยบอกไว้ว่าต้องฟิตหุ่น ตอนนี้มีซิกแพคแล้วหรือยัง ได้ฟิตแล้วหรือยัง
มีแต่มันอยู่ข้างในครับ
เป็นซิกแพคข้างในอีกที
ข้างในพุงอีกทีหนึ่ง
เราเรียกมันว่าอะไร
ไม่รู้ครับ ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
one pack ไหมหรือ family pack
ตอนนี้ ถ้าจับจับมันก็มีแบบเป็นก้อนๆข้างในนะครับแต่มันแต่มันยังยังยังไม่โผล่ออกมา
เราก็เลยเรียก อีกนานไหมคะกว่าจะเพาะมันขึ้นมาได้
ต้องเอาไอ้ก้อนข้างนอกออกไปก่อนครับ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเอ่ยขึ้นมาบ้างไหม
ตอนนี้ประมาณหกสิบเจ็ดหกสิบแปดประมาณนี้
ที่ตั้งไว้ที่ตอนแรกเหมือนที่สั่งไปรอบที่แล้วน้องบอกว่าจะต้องไปทำน้ำหนักเพิ่มเพราะมีให้ทำเพิ่มขึ้นตอนนี้ถึงเป้าแล้วหรือยัง
ใช่ครับ ยังครับ
ยังเลยต้องเท่าไหร่นะหกสิบ
ถ้าถ้าจะเอาแบบให้ ดูแบบ มีน้ำมีนวลจริงๆก็น่าประมาณเจ็ดสิบห้าได้
โอ้อีกกิโลอ่ะ
แปดโลได้ครับ
จะออกหน้าไหมหรือว่าจะขึ้นเป็นซิกแพค
ใช่มันจะออกหน้าครับเหมือนซีซั่นหนึ่งครับ ซีซั่นหนึ่งคือแบบหน้าแบบใหญ่ๆหน่อย
ซึ่งต้องถามว่าในเรื่องในซีซั่นสองอาจจะมีโอกาสได้เห็นเอ่อไทยมีซิกแพคไหม ทันไหม
ถ้าในจินตนาการก็อาจจะมีครับ
จินตนาการก็มา ในส่วน
ต้องต้องบอกให้พี่เก้ผู้กำกับแบบเอาซีนถอดเสื้อไปอยู่แบบ
ไทย
คิวท้ายๆไปเลยอาจจะทันนะ
ซึ่งจะมี จะมี
มีแต่ไม่รู้ทันหรือเปล่าครับ
one pack หรือ six pack
เอาวันแพ็กไว้ก่อนครับตอนนี้
โอเค
รอดูหน้างานอีกทีครับ ตอนจริงๆตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่าพุงกะทิคืออะไร
อืม
จนแบบพี่ๆแฟนคลับเขาเรียกอ๋อที่แท้พุงยื่นๆเนี่ยเขาเรียกว่าพุงกะทิผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเรียกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ก็
ของกราฟอยู่ตรงไหนพุงกะทิ
ไม่รู้อะตรงนี้มั้งครับ
อันนี้คือพุงกะทิของน้องกราฟ
ครับ
กราฟพร้อมรับคำท้าไหมคะ
ได้ครับ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวรับคำท้าแล้วเปิดอ่านเลยนะคะ
แก่แล้วนะครับ ยาวจังเลยครับ
แล้วอ่านให้พี่ฟังด้วยนะ
อ้าวหายไปไหนครับ
เอาลองกลับข้างดูหน่อย
อ๋อ อ้าว
กลับหัวอีกนิดนึง
ทำไมก็อ๋อโอเคครับ จิกกบาล ดับเบิลยู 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 ดอท จิกกบาล ดอท คอม
อืม
ขอท้า เล่าถึงเรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลย ผู้ที่ค้นพบหลักฐานว่าเคยพูดมาก่อนและคอมเมนต์คนแรก จะได้รับของที่ระลึกจากผู้รับคำท้า ลงชื่อรับคำท้าพร้อมวันที่ <laughs> เป็นทางการมากๆได้ครับได้ ผมว่าไม่เคยเล่าเรื่องนี้
เรื่องมีอยู่ว่า
เอาเรื่องนี้แล้วกัน เอาเรื่อง บาดแผลตรงนี้ของผมครับ
โอ้
ตอนเด็กผมแสบมากครับ
มีแบบไปต่อยตีเหรอคะบาดแผลที่หัว
จักรยานล้มครับ
อืม
อันนี้ผมเคยปั่นปั่นจักรยานกับเป็นลูกของเพื่อนแม่แล้วก็แบบปั่นเล่นกันในหมู่บ้านเนี่ยแหละแล้วเหมือนกับว่าเขาก็จะแกล้งแกล้งแกล้งตามภาษาเด็กแต่ว่าเหมือนกับว่าพอแกล้งเสร็จปุ๊บทีนี้ไอ้ตรงที่ปั่นครับ ตรงที่ถีบมันเข้าไปติดในซี่ล้อจักรยานผม
อืม
ในนี้จักรยานก็ กระตุก แล้วผมก็หล่นลงมา
อืม
ภาพตอนนั้นคือแบบ รู้สึกว่าเอามือลองลองหัวไว้แล้ว แต่พอลุกขึ้นมาก็คือเลือดก็คือเต็มตอนนี้ตอนแรกนึกว่าเลือดออกแขน
อ่า
ไม่ได้ออกหัว
อ่า
ใช่แม่ก็เลยรีบเอาน้ำแข็งมาประคบแล้วก็พาไปเย็บครับตอนนั้น
รอยที่เย็บมานี่คือไม่ได้ไปตีรันฟันแทง
อ๋อไม่ครับรถล้มครับตรงนี้ครับ
เป็นรถอะไรนะคะท่าที
รถจักรยานครับสองล้อ
สามล้ออ๋อสองล้อ
ล้อ
โอเคได้
เซ็นตรงไหนครับผมตรงนี้นะ
เออเซ็นเซ็นบนกระดาษ
วันที่ด้วยนะครับ
ลงที่วันนี้วันที่
ยี่สิบ
สองยี่สิบสอง
สองนะ
ยี่สิบสองกรกฎาคม
เอาเลยไหมครับ
ได้ โอ้เล็กจัง
อ๋ออยากได้ใหญ่ๆด้วยครับ
อ่าเซ็นอีกสักอันใหญ่ๆก็ได้ค่ะ
งั้นเอาเป็นวันที่ใหญ่ๆแล้วนะครับ
ได้ค่ะ
มิติใหม่
คงอยากจะได้วันที่ใหม่ๆแหละ อืม เจ็ด สองศูนย์สองศูนย์
อุ้ย หกสามได้ไหมครับ
หกสามได้ค่ะงวดนี้เหรอหรือไง
ปีพศครับ
อ่าแล้วก็
นี่ครับ วันที่ใหญ่กว่าลายเซ็นนะครับใครอยากได้บ้างครับ
ต้องไปค้นเรื่องนี้มาให้เจอนะคะว่ากลับเคยไปเล่าที่ไหนมาแล้วหรือเปล่า
ผมว่าผมไม่เคยนะ
ท้าเลย ใครเจอ
หาให้เจอนะครับผม
ใครเจอจะให้อะไร
ใครเจอเอานี่ไปเลยครับวันที่ ครับผม
ถ้าสมมติมีคนเจอจริงๆได้ตัวนี้ด้วยแล้วถ้าสมมติกัฟต้องให้อะไรเขาอย่างหนึ่งกัฟจะให้อะไร
ติดไว้ก่อนครับ
โอเคหาให้เจอก่อน
ฝากไว้
เอาเอาเอาหาหาคนหาเจอให้ได้ก่อน
อ่า
โอ้
อันนี้จะเป็นคำถามถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บปั๊บตอบปุ๊บปุ๊บนะคะ
ครับ
ถามปุ๊บตอบ
ปั๊บ
ถามปั๊บปั๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บถามปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บ
แต่ถ้าถามปุ๊บปุ๊บ ตอบ
ครับครับ
ถามปั๊บปั๊บ
ตอบปุ๊บปุ๊บครับ
โอเคค่ะ
เออเหมือนคนบ้าเล่นกันนะได้ได้
รอดไหมเนี่ย โอเค โอ้แค่ยิ้มก็น่ารักแล้วอ่ะเขินเองเลยเดี๋ยว โอเคแต่เรื่องเรียนเป็นไงตอนนี้จบแล้ว
จบแล้วครับเรียบร้อยครับผม
ทำเรื่องจบแล้ว
ใช่ครับ
ฝึกงานจบแล้ว
จบหมดแล้วครับ
โอ้แม่แม่ต้องดี้ใจตบมือค่ะ
เย
น้องเรียนจบแล้วอ้าวเริ่มไม่มั่นใจ
ว่าแล้วเริ่มเอ้ย
เริ่มไม่มั่นใจ
ตกลงเคยหรือไม่เคย
น่าจะไม่เคยนะครับ
อินเสิร์ตแบบเหนือเหนือเลยหน้าเหนือเหนือเลยขิงให้สุด
โชว์แผล
โชว์แผลด้วยโชว์แผล
แบบเลยเชียงรายไปอีก นี่ โอ้ใครว่าแบบตีรันฟันแทงปัดโช
จักรยานลมบาดแผลแข็งทีเดียว
ล้มรถรถล้ม ไปเลยจ้า
โอเค
กับมีเรื่องที่ยังไม่เคยเล่าแล้วใช่ปะนึกออกยัง
ไม่ต้องยังเออ
ยังครับ
อย่าง
พี่จะถ่ายเรื่องเล่าก่อน
เรื่องที่ยังไม่เคยเล่านะ
ใช่นอกจากเรื่องที่
เพื่อนที่อื่นลาดไปแล้ว
อืม
เป็นก็ ต้องเป็นเรื่องที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน ไม่เคยบอกใคร เพราะว่าถ้ามีคนไปหาเจอว่าเคยเล่าแล้ว จะต้องเสียใบนี้ที่มีลายเซ็นกลัฟไป พร้อมกับกลัฟต้องมอบอะไรก็ได้ให้เขาหนึ่งอย่าง เช่น ลูกอมดอกไม้หรืออะไรก็ได้ที่มาจากกลัฟจริงๆ
อะไรก็ได้เออ
เพราะว่าถือว่าเขาไปหาหลักฐานมาได้
อืม
แล้วพี่ก็ต้องไปตามตัวด้วยถ้าสมมติว่าเจอ
ต้องไปตามตัวเขาว่าเขาหาเจอ ตอนเด็กก็ได้ ตอนเรียนก็ได้ วีรกรรมอะไรก็ได้ ไม่เคยเล่าจริงๆ
เครียดทีนี้เครียด เครียด
ไม่เครียดนะ คือแบบไม่เครียดนะ
เอาโอ้คอนเทนต์
ขำขายขำพี่ขายขำนะ
ตลกตลกอะไรก็ได้
ขำๆไม่ค่อยมีครับ
แต่แต่ ให้คิดได้ก่อนแล้วพี่เริ่มถ่าย เพราะว่ามันจะถ่ายต่อไปเรื่อยๆเลย มีเรื่องอะไรไหมคะ
ไม่มี
เป็นเด็กเรียบร้อย
ไม่มีเลย ชีวิตโดนขังไว้บ้าน
อุ้ยอ่ะแล้วทำไมตอนนี้ออกได้
เตะเตะ
อ๋อ
อืม
ปาแต่เรื่องเครียดๆให้น้องเห็นไหมแต่ละคน
กับพี่สาวก็ได้ทะเลาะอะไรกันไหม
กับจูไหม
เราทะเลาะกับจูหรือเปล่า
ทะเลาะกับจูไหมเออเล่นกับจู
จู
เรื่องแกล้งจู
จูไม่ค่อยครับ
จูตอบโต้ไม่ได้ไง
จูไม่คบจูไม่เล่นด้วย
จูไม่เล่นครับ
หรือ มีแต่เล่นเกมกับนอนนะ
เออ